มาติดตามข่าวสารกันต่อกับรายการอีสานวันนี้ครับผมอย่างที่บอกไปครับรัฐบาลยังคงให้ความสำคัญ
ค่ะ อืม
กับการปราบปรามเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งกำลังส่งผลกระทบกับเยาวชนของเรา
ค่ะ
เป็นอย่างมากเลยครับโดยที่จังหวัดสกลนครครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครสั่งชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังฝ่ายความมั่นคงและที่ทำการปกครองอำเภอพังโคนครับออกปราบปรามจับกุมผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าหลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนครับ โดยนายณัฐวัฒน์วิริยานภาพรครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครสั่งการให้ที่ทำการปกครองจังหวัดพังโคนนำโดยนายเสถียรถวายชัยและนายธนวัฒน์ประวีนานนท์ครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงพร้อมด้วยสมาชิกกองร้อยอสอำเภอพังโคนร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพังโคนครับและตำรวจสภ.พังโคนลงพื้นที่บ้านนาเหมืองตำบลพังโคนอำเภอพังโคนหลังจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าครับ
จากการลงพื้นที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะก็พบว่ามีการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจริงนะคะ ดูสิคะแหมวางขายเหมือนแบบขายร้านขายของชำเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
โดยร้านเนี่ยมีลักษณะเป็นห้องแถวนะคะ พบกลุ่มวัยรุ่นเข้าออกไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ชุดเจ้าหน้าที่จึงร่วมกันวางแผนจับกลุ่มโดยทำการส่งสายลับไปล่อซื้อบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
พร้อมแสดงตัวจับกลุ่มนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านค่ะเป็นหญิงนะคะ อายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นค่ะ
อืมครับ
พร้อมด้วยของกลางนะคะ ประกอบด้วยบุหรี่ไฟฟ้าชนิดใช้แล้วทิ้ง สองร้อยเก้าสิบหก ตัว เครื่องเปลี่ยนหัว ยี่สิบ ชิ้น หัวพอร์ตบุหรี่ไฟฟ้า สี่ร้อยยี่สิบแปด หัว น้ำยาเติม ยี่สิบ ขวด ป้ายโปรโมชั่น หนึ่ง ป้าย และเงินสดที่ได้จากการจำหน่าย สามร้อย บาทค่ะ
ครับซึ่งเบื้องต้นก็ได้มีการตั้งข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องการห้ามขายหรือห้ามให้มีบริการสินค้าบารากุบารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าหรือตัวยาบารากุไฟฟ้าน้ำยาสำหรับเติมบารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าดังนั้นครับผู้ใดขายหรือให้บริการบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาเติมมีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่สี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับนอกจากนั้นยังจะมีความผิดฐานครอบครองหรือรับไว้ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าอันเป็นสินค้าห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรครับอันนี้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินสี่เท่าของราคาสินค้า
ค่ะ อืม
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับโดยเจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางและนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.พังโคนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
นี่แหละค่ะ ก็อย่าแบบว่าอย่าไปสนับสนุนเลยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะยิ่งน้องๆเยาวชน
ครับ
เนี่ยแหละค่ะ คือเข้าถึงง่ายนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็จะเตรียมทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะในการที่จะเข้าไปกวาดล้างนะคะ
ครับ
แล้วก็จับกลุ่มนั่นเองค่ะ